อย่างที่เรียนว่าธกสเองเราเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับในภาคการเกษตรและที่เราต้องการคือเราต้องการ
ขอบคุณค่ะ
ความน่ารักของพรีเซนเตอร์มาเสริมสลากของเรา แล้วก็ภาพลักษณ์ขององค์กร
เออ
ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ต้องขอบคุณธกสนะครับพี่พี่ผู้บริหารทุกท่านนะครับพี่ชัดด้วยนะครับ
อืม
ที่ไว้วางใจให้ผมนะครับ รับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ได้ทำงานแล้วก็เอ่อทำงานเพื่อชาวเกษตรกรทั่วประเทศอะไร
เออ อยากให้พี่เป๊กเชิญชวนนิดหนึ่งอะค่ะ กับการออมเงินในรูปแบบนี้อะค่ะ
ใช่ครับผมก็ในการออมเงินในรูปแบบนี้นะครับ ยังไงจริง ๆ แล้วใครมีเท่าไหร่ออมเงินได้ มันก็จะได้ประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่จะได้รับเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทางธกสก็จะมอบ 60 ล้านให้กับทุกๆคนในทุกๆหนึ่ง
เอ่อ24 งวดนะครับ 24 ครั้ง
อืม อืม
24 ครั้งในทุกๆหนึ่งเดือน
ใช่เอ่อเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
24 เดือน
ใช่ครับผมก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็น
อืม
special มากๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองอ่าลองดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันเราเรามีเรามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโอกาสอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะออมน้อยออมมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีสิทธิ์เท่ากันเออเออ
มีสิทธิ์เท่ากัน
มาดูความเซ็กซี่ของสลาก
เออ
Yes
ความ ความพิเศษด้วยค่ะคุณชัดชัย เห็นบอกว่ามี มี เขาเรียกว่าในส่วนของการไม่ต้องเสียชำระภาษีด้วย
ก็สลากตัวนี้นะครับก็มีในส่วนของตัวดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับอยู่ที่
อืม
0.875 ถ้าถือครบเอ่อ24
ค่ะ
เดือนนะครับแล้วก็สลากทุกหน่วยเนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการที่จะถูกรางวัลทั้งสิ้นเนี่ย 24 ครั้งเท่ากันนะครับแล้วก็รางวัล
อืม
grand prize ที่1เลยคือ 60 ล้าน แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทั้งตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวรางวัลเนี่ยไม่เสียภาษีนะ
ฝากธกสกับทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะอา ได้เลยค่ะพี่เป๊ก
ครับผมยังไงก็ธกสตอนนี้นะครับเอ่อมีแคมเปญพิเศษนะครับอ่าฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เรามีอ่ารางวัลลุ้น 60 ล้านบาท 24 งวดเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วสักสักสองงวดใช่ไหมครับ
อา
ยังมีอีก plenty ให้ทุกคนได้มาอ่าฝากกัน แล้วก็ได้มาลุ้นโชคกันนะครับ
เออ
ยังไงมาฝากเงินกับธกสเยอะๆนะครับ
เออ วิธี วิธีการซื้อนิดหนึ่งค่ะพี่เป๊ก ยังไงบ้าง?
ซื้อผ่านสาขาก็ได้นะครับ
เออ
เออ
แล้วก็ซื้อผ่าน mobile app ก็ได้นะครับ ก็อย่างคุณเป๊กก็ซื้อผ่าน mobile app ของธกส BAAC Mobile นะครับ
เออ ค่ะ
ผมเองก็สมัคร
ซื้อเรียบร้อย
แล้วก็ฝากเรียบร้อยแล้วครับ
เออ
เออ
นี้ไปจนถึงปีหน้าก็จะได้เห็นกิจกรรมของพรีเซนเตอร์คนนี้
ใช่ครับ เพราะว่าคุณเป๊กมีหน้าที่ผลิตโชคให้กับลูกค้าธกสทุกคน
อุ๊ยเสื้อเขียวนี่แรงมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ แบ็คซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ดีเนาะ
ซื้อแล้วครับ
อืม
ซื้อไปเจ็ดร้อย
สองหน่อยเจ็ดศูนย์สอง
700 ส 702
เจ็ดเจ็ดศูนย์สองครับ
ทำไมเป็นศูนย์สอง
เพราะว่าเป็นอ่าเบอร์อ่าเลขของด้อม
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สองครับ
อืม
อืม ได้แน่เลย
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert คู่กันช็อตหนึ่งนะคะ.